วิธีการใส่นะคะเคาะน้ำแข็งออก เตะอันนี้ลงไป กดลงไป อย่างนี้ ถ้าอันนี้เด้งขึ้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
¡Todos a mover el culito! <laughs>
อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคนวันนี้เป็นทริปสกีที่ฝรั่งเศสวันที่ 4 ของพวกเรานะคะ นี่ทุกคนเช้าวันนี้ตอนนี้ประมาณ 8:45 นะคะ ก็พยากรณ์อากาศบอกว่า มีเมฆแล้วก็อาจจะมี พระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์บ้างดูนะทุกคนบนเขา ก็เริ่มมีแสงออกมาแล้วเป็นคิดว่าถ้าสายออกมานิดนึงก็น่าจะมีแสง วันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนเช้าหน่อย เพราะว่าเอกเตอร์มีคลาสเข้าคลาสกับคุณครูชาวฝรั่งเศสวันช่วง 11 โมงนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมตัว ทานมื้อเช้ากันค่ะ สภาพทุกคน หวังว่าวันนี้เราจะรอดไปด้วยกัน
Toma estas tarjetas, la buena. ¿Por qué?
เราขึ้นมาถึงด้านบนลานสกีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ เราก็กำลังรอขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราส่งเอกเตอร์เข้าไปที่ คลาสสอนสกีกับคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะ ดูเหมือนจะรีแลกซ์กว่าเมื่อวาน แต่ว่า ดูเหมือนจะมีลม เพราะว่าเมื่อวานคือไม่มีลมเลย แต่วันนี้ดูสิ ลม ค่อนข้าง ไม่แรงนะคะ แต่ว่าลมจะแบบกระทบหน้าหน่อยหนึ่ง ถ้าเราสกีไปก็โอเค โอ้อะทีนี้ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงลมแล้ว <laughs> เอกเตอร์มาละ วิธีการใส่นะคะ เคาะน้ำแข็งออก เตะอันนี้ลงไปเข้าข้างหน้าแล้วก็ เอาอันนี้ลงกดลงไปอย่างนี้ ถ้าอันนี้เด้งขึ้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทุกคน ขึ้นไปด้านบนกันเลย เรามาถึงตรงจุดที่จะขึ้นเทเลเซียกันแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้แค่ สั้นๆนะคะ แค่ลานสกีสั้นๆตรงนั้นอะลงมาถึงตรงเนี้ย มันลื่นมาก เพราะว่าวันนี้มันค่อนข้างจะเป็นน้ำแข็งนะทุกคน นี่คือเป็นไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> มันถลายแบบนี้เลย แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะไม่เล่นโซนสีฟ้า เดี๋ยวเราจะเล่นแค่โซนสีเขียวด้านบนนะคะ เพราะว่า มันลื่นมาก วันนี้หิมะกลายเป็นน้ำแข็งเยอะมากทุกคน ดูเด็กน้อย ตกนี่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าขาไม่แข็งแรงเนาะ <laughs> ก็จะคุมไอ้เจ้าตัวนี้ไม่อยู่ ถ้าคุมตัวสกีไม่อยู่แล้วเราก็จะลื่นลงไป เพราะว่าจริงๆอ่ะมันแค่มีแค่เจ้าไอ้เนี่ย ขี่ไว้แค่นี้เอง เราก็ต้องใช้ขาเราอ่ะเกรงไว้ เสร็จแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่าเกรงไม่ดีหรือว่าไอเนี่ยมันกระตุกใช่ไหม เราก็จะถลายล้มลงไปแล้ว เราต้องรอให้จนกว่าครูฝึกนะคะ จะขึ้นมารับเราลงไป ลมแรงมากทุกคน ดูวิวด้านข้าง โอเค เรามาถึงด้านบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอเอมม่ากับเดวิด เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างพร้อมกันค่ะ
Oye, yo creo que no hacemos. He visto esta bajando. Mira qué trono más cojonudo.
Venga, descansa.
La rodilla derecha no funciona. Me cuesta muchísimo.
มาก่อนที่เราจะนั่งพักเบนจ๋าบอกวิธีการแกะไอ้เจ้านี่ออกจากเท้านะคะ ให้เอาไม้นี้จิ้มลงไปตรงนั้น แล้วก็ผลักมันลงไปแบบนี้ อีกอันนึงทำเหมือนกันเลย
Bueno, pues yo que sé, échate un cigarrito, Emma, que tenemos tiempo.
เรียบร้อยครับผม
Vamos, hijo, tira, tira. Venga, a mover esos culitos. <laughs> Todos a mover el culito. <laughs> Venga, ahora unas curvitas, papi, papá. Venga, haz unas curvitas, hijo. Eso es. Muy bien, muy profesional.
You know what's wrong.
Venga, ahora recto, ponte del lado de Benja.
Something isn't right. I feel I belong in the light.
Joder, esquiar tumbado, tío. La hostia.
Passion has gone,
Pues es cuestión de fuerza de pierna nada más, ¿eh?
Things just feel heavy.
Acelera un poco esto si puedes. Ponte al lado de Benja.
I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole In my heart. Not on my own, but I feel it sometimes.
Así, así. Cuidado ahora con el cartel, no vayáis a comer uno.
What should I do?
<laughs> ¡Hala! Por debajo del cartel, qué crack el chaval.
The reasons I'm wrong, I don't need to decide. It's true that I don't have
¡Vamos! Que no quiero quedarme sin velocidad, que luego no puedo darme con los palos.
I'm tasting no tears, not fighting no fears. But still there's a hole in my heart.
¡Ay, que lo consigo! Y vamos.
I'm wasting no time, not losing my mind. Here till the day I depart.
Ya. Venga.
Don't know what's wrong, something isn't right. I feel I belong in the light. Passion is gone, too much taking flight.
Venga esas curvas, que se vean bien en el vídeo. ¡Ole, mi chico!
Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy tonight.
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับทริปสกีในวันที่2ของเราแล้วเราก็อากาศดีในช่วงตอนเช้าพอตกมาประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็นี่เลยตามที่เห็นหิมะเริ่มตกแล้วค่ะ แล้วก็มีเม็ดฝนด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เลยโอเค เล่นรอบสุดท้ายฝ่าหิมะลงมาจากบนเขา แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปขึ้นกระเช้าลงไปด้านล่างไปที่อพาร์ตเมนต์นะคะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับทริปนี้ของพวกเรา <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะกลับมาดริดกัน แต่ว่าพรุ่งนี้ปรากฏว่าตอนเที่ยงคือพายุเข้า มาลุ้นกัน <laughs> เราจะได้ฝ่าหิมะออกไปหรือเปล่าหรือยังไง โอเค ติดตามต่อคลิปพรุ่งนี้นะคะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย